สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผม นะครับเหมือนเดิม เอสุโขทัยนะครับหรือเอโขทัยเนาะ คนแล้วแต่คนจะเรียกบางคนก็เรียกเอโขทัยบางคนก็เรียกเอสุโขทัยเนาะ คำว่าโขทัยเหมือนกับมันก็เป็นคำเรียก สั้นๆของคนสุโขทัยประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเอสุโขทัยแหละเขาจำง่ายดีนะครับก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนศาสตราวุธโบราณนะครับแล้วก็มีอะไรก็เอามาทำให้รับชม ยามเช้าๆเนี่ยได้นั่ง เนาะนี่ประมาณเจ็ดโมงยังไม่ทำงานเนาะเจ็ดโมง ยี่สิบนาทีนะครับ ก็นั่งจิบกาแฟ ดูศาสตราวุธโบราณ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็มี เอฟ ซี น้องๆทักมาไอ้พี่ไม่ได้ออก อี พี นานเลย ก็ยุ่งเนาะจริงๆเนี่ยปกติผมจะออก อี พี อาทิตย์ละครั้งเนาะเพราะของศาสตราวุธมันก็ไม่ได้มีมาเยอะมากกว่านี้นะครับ หลังๆเนี่ยคือขยันก็เลยออก ติดๆกันอาทิตย์หนึ่งสองสามคลิปเนาะน้องเขาก็เลย ถามว่าเฮ้ยทำไมห่างไปนานจริงๆเพิ่งออกเมื่อวันอาทิตย์เอง วันนี้วันวันศุกร์เนาะ อ่ะก็เลย กลับมาจากกรุงเทพเนาะไปอยู่บ้านที่กรุงเทพมาวัน จำไม่ได้ละวันอะไรวันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ไปเคลียร์งานงานค่อนข้างเยอะช่วงนี้ ต้องดิ้นรนทำมาหากินนะครับ งานค่อนข้างเยอะนี่คือหางานนะงาน เศรษฐกิจแย่นะครับทำอะไรก็ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ ก็ไปเคลียร์งานมา ก็เลยกลับมาเมื่อวานเนาะมาถึงก็ สามโมงสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ตื่นเช้ามา ก็เลย เอาของ สวยงามส่งมาจากบ้านเนาะที่ส่งมาจากต่างประเทศเพิ่งมาถึงเมื่อวาน ก็เลยเอามาให้ชมนะครับ เป็นของหาชมได้ยากนะ ก่อนอื่นนี่มีเล่มนี้คนที่ขอบอกดาบ ขอแบ่งปันดาบนี่มีเล่มนี้เล่มหนึ่งนะครับ ดาบดีนะครับเนี่ย ดูด้ามดาบดูด้ามหวายเนี่ย หวายลำพูนหวายลื้อเดิมๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ เขาฝาก ขายนะเล่มนี้ ฝากขายเพราะว่าเขาเปลี่ยนจากดาบหวายเป็น เป็นอย่างอื่นเนาะ ก็เลยเอามาเทิร์น นะครับ นี่ นี่เขาบูรณะมาให้ครบแล้วนะเนี่ยหวายหายไปสองเส้นก็ใส่มาให้แล้วหวายเดิมมากนะครับ แล้วก็ หวายฝัก เนี่ยที่หายไปก็ บูรณะมาให้เต็มละบูรณะโดยสลากอดอกท้อเนาะ สลามือหนึ่งเลยนะครับงานหวาย แต่จริงๆก็มีมือหนึ่งหลายคนผมก็ อยากจะไปฟันว่าใครเก่งสุดมันไม่ใช่นะแล้วแต่ใครชอบผลงานของใครบางทีพูดผิดไปต้องขออภัยนะครับ โอเคเนี่ยดูเอ้หวายสวยมากนะผมบอกเลย ใครชอบงานหวาย แล้วใบเล่มนี้โคตรเท่ นี่ใบสวยมากเป็นดาบที่ใช้จริงนะติดรถติดลา แข็งแรงมากนะครับเนี่ย เหล็กสวยมากนะใบเหล็กดาบใบสวยมากเลยนะครับดู นี่ แล้วช่างช่างโคตรอินดี้เลยเห็นไหมเขามีการตอกลายมานั่นนี่ตอกลายมาด้วยเห็นไหม นี่ นี่ตรงกลางใบก็มีนะครับ ตอกลายใบสวยมาก แต่พี่ตอกลายฝั่งเดียวด้วยโหโคตรอินดี้เลยข้างนี้ไม่ตอกนะ <laughs> ตอกลายฝั่งเดียวเนาะ จะลืมหรือว่าจะตั้งใจหรือจะอะไรแต่มันก็เป็นของที่แบบ ของที่มันเท่อะใบใบตอกลายตอกมาข้างเดียวนะครับ แล้วเป็นลักษณะของดาบ น่าจะเป็นดาบของสายไทยลื้อเนาะพอด้ามใหญ่ๆหวายแบบนี้หรือลำพูนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สันก็เป็นสันจวดนะประมาณ แปดเก้า มิล ใบเท่าไหร่เนี่ย ใบยาวประมาณสิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นี่ สวยนะเล่มนี้ อืม เนี่ยมันเป็นดาบมันเป็นดาบที่มันเหมาะจริงๆมันก็ใช้เดินปงเดินป่าอะไรเงี้ยครับ แข็งแรงเข้าไร่เข้าสวนแต่อย่าไปฟันเลยแต่ว่าใบมันยังคมกริบเลยนะครับเนี่ย ใบไม่มีได้แทบจะไม่ได้ใช้เลยใบไม่มีบิ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ สวยนะราคาใครอยากได้ดาบสวยราคาที่จับต้องได้เนี่ยทักมานะครับ มีหนึ่งเล่ม มีเล่มเดียวจริงๆนะ <laughs> โอเค อ่ะมาดูของเราวันนี้จะเป็น อี พี เรากาแฟจะหมดละ ก็เป็นเอสเปรสโซ่นะกาแฟมอคค่าพอตต้มเอานะครับ นี่ มีของสวยงาม น่าสนใจเป็นมีดเนาะ อ่ามีมา ให้ชม สองเล่มนะครับ เป็นมีดที่หาชมได้ยากอ่า เอาเล่มแรกเลยที่ เพิ่งลงไปเนาะเพิ่งลงเพิ่งโชว์ไปนิดๆนะครับ ก็เป็นงานมีด ไทยลื้อเนาะ มีดไทยลื้อ หลุบเงิน ค่อนข้างหายากนะมีดมีดหลุบ มีดหลุบเงินเนี่ยหรือมีดดุลเงินเนี่ยมันพบน้อยกับ น้อยกว่าพวกดาบพอสมควรเลยนะครับ เนาะเนี่ยดูอันนี้ก็ งานเงินยังครบนะคอยังครบอยู่เลยเนี่ยมีลูกแก้วแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเปียรัดเนาะเนี่ยอันนี้ทำยากนะเนี่ยที่ผมเคยบอกเป็น อี พี ที่แล้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นหลุบเกี้ยงอันนี้ก็ใช้ ใช้ลวดใช้อะไรมาเรียงกันเป็นเปียเนาะ มีท้ายเล่มนี้อินดี้เพิ่งเคยเจอเนาะช่างนี่ตั้งใจทำมากเนี่ย ท้ายแกะมาเป็นบัวนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นด้วยงานเงินปกติแต่จะเป็นงานงานเงินเนาะแล้วก็ข้างในก็เป็นชันเป็นอะไรอัดไว้ อันนี้แกะมาจากแก้ว เนาะน่าจะเป็นแก้วมั้งสมัยโบราณเนี่ยเนี่ยแกะมาจากแก้ว สวยเลย หรืออาจจะเป็นเพชรเนี่ยถ้าขายไปแล้วเป็นเพชรนี่หงายท้องเลยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเนาะแต่เป็นอัญมณีอะไรทั้งอย่างน่าจะเป็นแก้วนี่แหละเนาะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทำมาสวยมากเลยนะครับ ท้ายก็มีแหวนนะ ไอ้แหวน ฝักก็เป็นฝักเงินเนาะโชว์ งานเงินโชว์ไม้เนาะแบบทางรื้ออ่ามีการ เล่นลายเส้นเนาะท้ายฝักก็ยังอยู่ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับงาน งานเมืองนอกเนี่ยเนี่ยใบผมชอบมากใบมันโอ้โหหนกหรือดูทรงใบ เนี่ย สวยนะทรงใบแบบโอ้โหแล้วเหล็กเขาเหล็กดีมาก ทรงใบแบบ แบบโหนกอย่างเงี้ย สวยมีแต่หายาก ใบยาวเท่าไหร่เนี่ย ใบยาว ประมาณ เก้านิ้วเลยนะแปดนิ้วไปปลายตอนแรกผมดูจากรูปผมคิดว่ามันสักห้านิ้วหกนิ้วจะมาเล่มมันใหญ่เนาะ แล้วก็สันหนาด้วยใช่ไหมสันหนามาก จุดที่น่าสนใจก็ก็คือนี่เห็นไหมเห็นตะหวาไหมเนี่ยเราเห็นมันจะสวยเนาะเห็นมุมขอบของข้างสมัยก่อนเนี่ย มันมีทั้งในดาบหลุบเงิน มีทั้งในดาบหวายที่เราเจอขอบ เหรียญเงินเหรียญทองแดงแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นเงินส่วนมากก็มาทำมาจากเหรียญรูปีเหรียญอะไรเหรียญอินเดียเหรียญเงินอินเดียประมาณนั้นนะฝั่งนู้น แต่เล่มนี้ก็เป็นทองแดงมานั่งดูอ้าว เป็นเหรียญหนึ่งเขาอ่านว่าอะไรหนึ่งเซียวหรือหนึ่งเชี่ยวอะไรเนี่ยหนึ่งสองสอง รอเหรียญรอห้านะครับเนี่ย ก็เนาะก็ต้องขออภัยพระสยามเทวาธิราชนะเนี่ยเขาเจาะกลางกันเลย <laughs> จัดใส่เข้าไปสมัยก่อนเขาคงไม่คิดเลยอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรอห้านะเป็นเหรียญที่ หายากพอสมควรนะครับเนี่ยแต่ว่าทะลุไปแล้วนะครับก็เห็นถึงการนำเหรียญมาทำเป็น ตะหวาเพื่อความแข็งแรงของหน้ามีดหน้าดาบหรือว่ารัดคอเนาะ เนี่ยก็เขาจะนิยมมาทำอย่างนี้เนี่ยเหรียญใช่ไหม อันนี้แท้แน่นอนนะเพราะว่ามันไม่ใช่เอาเหรียญปลอมมาใส่หรอกมัน ตั้งแต่สมัยรห้าละ <laughs> นะครับก็พอบอกได้ว่าอายุดาบเล่มนี้ประมาณ ประมาณรห้าเนาะ หรือหลังมานิดนึงเพราะว่าเขาเอาเหรียญรห้ามาทำเนี่ยมันก็ตรงกับงานประมาณนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าปีเนาะ งานเล่มแรกเนาะสวยเนาะ ให้ชมเนี่ย มีดอันนี้ชมของเล็กเนาะเนี่ยนี่ชมง่ายเลยเนี่ย งานสมบูรณ์มากนะงานเงินครบท้าย ท้ายแก้วแล้วกันอ่ะบอกเป็นแก้วแล้วก็ ปลายโหนกเนาะ เก็บง่ายถือมาชมง่ายนะถ้าเป็นเป็นมีดมีดสวยๆหายากนะ ครับอ่าเล่มนี่ก็แล้วขับฝักก็ งดงาม อ่าเล่มที่สอง อันนี้ให้ชมมีดสองเล่ม นี่ โคตรเทพเลย อันนี้งานเงินสวยมากนะเงินครบเลยเนี่ย เนี่ยทรงเท่ งานเงินเนาะ คอดุลด้วย เนี่ยคอดุลลายนะ คอดุลลาย ก็เป็นมีดทาง น่าจะมีดทางล้านช้างทางน่านอะไรนี่แหละครับนะ แต่ท้ายเขานะท้ายเป็นเขา เขาก็จะเอาเขาสวยงามมาใส่เป็นเขากวางคุดบ้างเขาเก้งบ้างเนาะ ก็เป็นเครื่องรางเป็นของธุรสิทธิ์เนาะในตัวอันนี้เขาก็สวยนะนี่ เป็นท้ายเขานะครับ ก็ถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมี เงินในเทียบจะไม่หายไปเลยนะครับ เนี่ย ทำได้งานละเอียดมากเนาะ อ๋ออันนี้ทรงใบน่ากลัว <laughs> ทรงใบแหลมๆเนาะงุ้มๆแบบ เสียบซวบเข้าไปเดินเข้าไปแบบ เข้าไปกอดคอแล้วก็จิ้ม <laughs> เปล่าพวกนี้เป็นดาบชั้นสูงไอ้บินชั้นสูงเนาะเขาก็พกตามเอวตามอะไรเดินแบบ ผมก็ไม่รู้นะเขาใช้เรียกอะไรผ้าพันไว้สวยงามถือเนาะ เนี่ยจะใช้งานได้จริงเนาะเนี่ยดูในทรงทรงน่ากลัวนะ ครับ แล้วก็งานก็ สวยในงาน งานดุลคอที่สวยมากเลยไหม เป็น ขึ้นเป็นบัวเนาะฐานบัว เหมือนบัวทาง ออกมาทางสยามนิดนึงเนาะเนี่ยเหมือนกับคอบัวเราเลยเห็นไหม เนาะเนี่ย แต่เป็นงานลาวเนาะงานช่างลาว เนี่ยคอบัวมีอันนี้บัวอันนี้กีบบัวเนาะเนี่ยเห็นไหม อ่า เนี่ยเป็นคอบัวนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหายากเนาะ ถ้าไม่เชื่อลองหาดูสิในเน็ตมีสักกี่เล่มเนาะ แล้วก็มันมีความสวยความลงตัวแบบความเป็นมีดนะคน มันก็ถือมาชมได้ง่ายๆใส่กระเป๋าใส่อะไรใส่ตู้ไว้ก็เก็บรักษาง่ายเนาะ เนี่ย มันเนาะคนรู้จะพูดยังไงมันสวยลงตัวดี งานเงินก็โอ้โหสีเงินเงินเก่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าสมาชิก ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับก็ทักทายกันก่อนวันวันหยุดนะวันนี้ก็วันศุกร์แล้วเย็นๆก็กึ่มๆกันได้นะครับ บางคนก็ทำงานวันเสาร์บางคนก็ หยุดนะครับ ก็พยายามจะเอาของมาให้ชมมาเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ออกอีกสอง อี พี เอาติดๆกันเลยสาม อี พี นะครับมีของดีให้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับผมเอกโขไทยสวัสดีครับ